วันนี้เป็นวันแข่ง tie break นะฮะ เมื่อวานเทพเอิร์ธหลุดก็เลย เอ้ย เมื่อวานซืนเทพเอิร์ธหลุดก็ ถูกปรับแพ้ไปนะฮะ แล้วพอมาเมื่อวานนี้ก็อีกทีมนึงเขาขอแพ้บาย ก็เลยมีคะแนน เอ่อ คะแนนเท่ากัน สาม ทีมนะ ใน ในกลุ่ม D ของผมนะฮะ ก็วันนี้เลยต้องมาแข่ง tie break ก็ Last Resort เจอกับ Captures นะฮะ มา
สวัสดีครับ
ดูกันดีกว่านะฮะ
กลับมาพบการแข่งขันวันที่
เดอะเกรทก็เล่นด้วยนะฮะ
เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกวันที่หก โอเคครับ ก็จะเป็นการแข่งขันคู่แรกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
ไม่ไม่
tie break จากกลุ่ม D นะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มกันอยู่ที่ทีม
ไม่คุณแอลเบาเลยนะฮะ
แอล อาร์ กับทีม ซี ที เอส ครับ เป็นทีม Last Resort และทีม Capture เนี่ยสำหรับชื่อเต็มๆครับ นี่มาดู map กันดีกว่าครับนี่ เริ่มต้นกันที่ map Cube Block ครับ
อือหือเจอ map เข้าไปนะฮะ
กล่องน่ารัก
map แบบนี้ The Great
เฮ้ยผมเล่นมุกนี้อยู่
เกลียดนะฮะเพราะว่าไม่มีที่หลอยนะฮะ ไม่มีที่ให้หลอยเลยนะ แย่จริงๆ
เอาละครับ ขอถามความพร้อมจากคนแข่งขันกันสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเปลี่ยนเอาแตรใส่ก่อนนะฮะตอนแรก
จะเริ่มในไม่ช้าทางทางทีมสีแดงบอกว่าแป๊บนะครับ
<coughs> เพราะว่าเห็นด่านแบบนี้แล้วรู้สึกว่า
อ่ะ
เอาแตรใส่ดีกว่า
ลืมไมค์ ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ
ถ้าเกิดเขามารัวรัวตีใกล้ๆเนี่ย จะได้แตรมันจะได้ช่วยได้นะฮะ
โอเคครับทั้งสองทีมบอกว่าพร้อมครับแล้วเราจะเริ่มกันในไม่ช้าเลยนะครับ
ปกติจะใส่ทีหกศูนย์นะฮะ ไปลุย
โอเคครับ เมื่อกี้เสียงเบาไปนิดนึงขออภัยครับ ลืมตั้งไมค์
ปา ด่านนี่แบบอื้อหืออื้อหือเลยนะฮะ
ครับผมแล้วก็มาใน map แรกของวันนี้ครับ map Cube Block ครับ
ลุยแล้วที่สอนเราต้องลุย
เริ่มต้นการแข่งขันกันเลยดีกว่าครับ
ลุยไปเลย
ครับผมตอนนี้ทางด้านทีมสีแดงครับก็บุกกันมาก่อนเลยครับแล้วทางด้านทีมสีฟ้ายัง
เดอะเกรทโผล่มานะฮะโผล่มาแล้วนะฮะ
มากันก่อนเลยครับเพราะทีมสีแดงยังเข้ามาแค่สองคนครับ แล้วนี่ interface ผมเป็นอะไรทำไมชื่อทีมข้างๆหายไป
ทีมสีแดงเป็นไงหลุดหรือเปล่าเนี่ย อ่าอ่าอ่าไม่เกิดแล้วนะ
อ๋อโผล่มาแล้วครับ
ปรับแพ้ไหมฮะ ปรับแพ้ไหมฮะ
อ่า
ทีมแดงไม่เกิดนะฮะปรับแพ้ไหม
ตอนนี้ทางด้านของคุณดาโคนิกโอเวอร์ครับยังไม่กลับเข้ามาครับแล้วตอนนี้ทางด้านซักคิวบัสสองคนครับฟาดแซ่กันไปมาเพี้ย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 ครับ
เอาแส้มาฟาดกัน
โอ้โห เริ่มต้นมาทางด้านทีมสีแดงยังไม่เข้าห้องหนึ่งคนนี่
สกิลก็ไม่ขึ้นนะฮะตอนนี้
จะเป็นอย่างไรต่อไปแล้วรถสะบัดจับล่วงไปจนได้ครับหนึ่งทีครับคุณคาโรเนบี้ครับโดนซักคิวบัสจับล่วงเองครับ
ไปหนึ่งแล้วนะฮะ ร่วมไปหนึ่งคนแล้วทีมแดงยังเกิดไม่ครบเลยนะฮะ ปรับแพ้ไหมปรับแพ้ไหมเน็ตงี้ ปรับแพ้ไหม
แล้วตอนนี้คุณดาโคนิกโอเวอร์กลับเข้าเกมมาแล้วครับ <laughs> เหมือนกับ
อ่า
connection ช้าไปแล้วคุณเดอะเกตครับเป่า
เพิ่งจะมานะฮะ
war horn ไปหนึ่งทียิงระเบิดไปอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ล่วงไปอีกหนึ่งทีครับ แล้วตอนนี้คุณเทคนิคติดทรายครับ ติดทรายอยู่อย่างนี้แล้วกระโดดหนีไปก่อนครับ
อุ้ยเดอะเกรทดูดไม่โดนนะฮะ
แล้วตอนนี้ทางด้านของทีมสีแดงครับ
โดนสับหน้าเลยนะฮะ
เหมือนว่า จะยังไม่พร้อม สักเท่าไหร่
ดูนู่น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 เน็ตเน็ตเน็ตขึ้นปิงขึ้นหัวนะฮะ ปรับแพ้เลยป่ะฮะ คนนู้นเนี่ยปิงขึ้นหัวแล้วนะฮะ ไปแอบอยู่คนเดียวนะฮะ ไม่ให้กล้องจับนะฮะ แย่จริง
ตอนนี้คุณดาโคนิกโอเวอร์เหมือนกับว่าจะ network ค่อนข้าง low นะครับ
ครับครับ ปรับแพ้ดิฮะ ปรับแพ้ป่ะฮะ โอ
แล้วมีการเป่า
้ย
war horn ไปโดนคุณเทคนิคแล้ว ซักคิวบัสจะจับล่วงแล้วแต่ว่าถูกทำให้ล่วงไปเองจนได้ครับ
อ้าวใครมาต่อยมาตุ๋ยตูดนะฮะ
แล้วตอนนี้ของทางด้านทีมสีฟ้าเหมือนกับจะได้เปรียบครับเนื่องจากคุณคาโลเนบลี่เนี่ยเลือดลดไปค่อนข้างเยอะเลยครับ
เดอะเกรทหนีอยู่แล้ว
แล้วตอนนี้ของทางด้านทีมสีฟ้าคุณวอลเตอร์ครับ
โอ้โห โดนแคสเซิลมาเนียปัดตกเลยฮะ
ได้จังหวะยืนยิงฟรีค่อนข้างเยอะเลย
ด้วยแส้นะฮะ
แต่ว่าคุณดาโคนิกโอเวอร์ก็เป็น
ไม่ใช่เดคูล่านะเว้ยเอาแส้มาเป่าฉันนะ
destroyer ครับบินยิงไปยิงมาครับ แล้วตอนนี้ของทางด้านทีมสีแดงคุณคาโลเนบลี่เจือบเกือบตกไปครับ แล้วยิง missile ไปอีกหนึ่งครั้งสองครั้งแล้ว Predator กัดงับหนึ่งทีแล้วจะกินคนอื่นต่อหรือเปล่าคุณแฮปปี้เทวดาครับกระโดดลงไปแล้วครับคุณแฮปปี้เทวดาแล้วทีมสีแดงครับ
เอาเดอะเกรทโดนนะฮะโอ้โหโดนลุมเดอะเกรทโดนลุมนะฮะดูที่เดอะเกรทนะฮะโดนลุมเลยนะฮะ เป่าเนียนไปนะฮะเรียบร้อย
แหม
เป่าแต่แล้วก็หมวกมังแว้นไปนะฮะ
ยังอุตส่าห์จะ เหลือเลือดค่อนข้างเต็มหนึ่งคนแล้วคุณดาคอนิโอเวอร์ที่เข้ามาช้าแล้วทีมสีฟ้าล่วงไปอีกหนึ่งทีครับแล้วก็ยิง
เอื้อ
Spin Shot ไปอีกหนึ่งครั้งแล้ว Inverse Field แล้วเคาะไปอีกหนึ่งทีไซบอกยิงจับทีมสีแดงล่วงไปจนได้หนึ่งครั้งครับแล้วตอนนี้คุณแฮปปี้เทวดาครับ Beam Slasher ฟันไปครับแล้วฟาดจังหวะ
ไซบอกนะฮะ ไซบอก คุณโอมนี่คือที่สุดนะฮะ
skill กันไปแล้วก็ถูกทุบไปด้วยอย่างเงี้ยครับ เอาละครับตอนนี้ของทางด้านทีมสีแดงครับล่วงตายไปอีกหนึ่งคนแล้วครับคุณคาโรเนบี้เริ่มมาก็ดับไปก่อนเลยครับแล้วตอนนี้ของด้านด้านคุณเทคนิคล่วงไปอีกหนึ่งทีครับแล้วคุณแฮปปี้เทวดาครับ
ไปหนึ่งไปหนึ่งแล้วนะฮะ ใครใช้ Berserker เมื่อกี้โอมหรืออะไร เปลี่ยนตัวผิดหรือเปล่า
มาโฟกัสเลยครับแล้วสองคนลุมหนึ่งอย่างนี้ครับต้องการจะจับคุณเทคนิคให้ให้ตายก่อนครับแล้วยิงรัวๆๆไปยิง อาร์ พี จี ดักหน้าแต่ก็ไม่โดนครับแล้วตอนนี้ Sky Shatter ไปแต่ก็ไม่โดนอีกเช่นกันครับ
เดอะเกรทละฮะ
แหมแล้ว War Horn ไปอีกหนึ่งครั้งแล้วคุณเทคนิคล่วงตายไปเลยครับแล้วคุณดาโคนิโอเวอร์ครับโดนไททันครับตุ้ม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 ล่วงไปอีกหนึ่งทีแล้วคุณดาโคนิโอเวอร์สามลุมหนึ่งอย่างนี้
เดอะเกรทโดดไปโดดมาเล่นนะฮะ เอา
kick off ไปอีกหนึ่งครั้งเตะไปแล้วยังไม่ล่วงครับแล้วนี่ครับ skill ชื่อยาวมากอ่านไม่ทันนะ
อ้าวเกือบตกนะนั่นน่ะ โดนอันนี้โดนนะฮะอือหือ
กระโดดหนีไปก่อนเลยครับ แล้วตอนนี้คุณดาโคนิกโอเวอร์ครับความหวังสุดท้ายของทีมครับเริ่มต้นมานิดก็งานหนักงานเหนื่อย
โอ้โหเพลียเพลียเพลียเลยนะฮะเพลียนะฮะ
Beam Slasher ฟันสับสับสับกระโดดทุบแล้วก็เข้าสู่ Dead Time แล้วก็ล่วงตายไปเลยครับ
เรียบร้อยไปนะฮะ เดอะเกรทโดดไปโดดมาไม่รู้อะไรเลยนะฮะตอนหลังๆเนี่ย กะว่าจะเอาแตรออกแล้ว <laughs> เป่าไปแล้วก็ skill อื่นยังไม่มาแตรเร็วเกินไปอ่ะ
โอเคครับสำหรับแต้มแรกของการแข่งขันวันแรก
ใส่ทีหกศูนย์ดีกว่านะฮะ
วันนี้นะครับคู่แรกของวันนี้ไม่ใช่วันแรกเออก็เป็นแต้มชัยชนะของทางด้านทีม แอล อาร์ ไปก่อนครับหนึ่งแต้มแล้วจะเป็น clean win นำ
เดี๋ยวเกรทเปลี่ยนของแป๊บนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้านะแป๊บหนึ่งนะฮะ
ยาวๆไปเลยหรือเปล่าครับ รอชมกันดีกว่าครับแล้วงานนี้ทางด้านของทีมสีฟ้าครับเพิ่งเกิดมาแต่คุณเทคนิคก็โปรย
เปลี่ยนที่หกศูนย์มาแล้วนะฮะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
missile ไปก่อนครับแต่ก็ยังไม่ทำให้ใครไม่ตกไปได้ครับ
มาถึงเจอ เดวิลเลยนะฮะ
ไม่ทำให้คนตกไปได้เออต้องพูดอย่างนี้ ลิ้นเริ่มพันครับแล้วทางด้านทีมสีแดงครับคุณคุณดาโคนิกโอเวอร์ Ancient Starter ไปแล้วก็ล่วงไปเองตามด้วยคุณคาโรเนบี้ครับขอตามหาเพื่อนไปนะแล้วตอนนี้คุณเทคนิคครับถูกจับล่วงไปอีกหนึ่งคนครับถูกยิงรัวๆด้วยปืน
เออล่วงไปนะ ลื่นขอบไปหนึ่งนะ เอาล่วงไปสองนะฮะ เออ
Gatling gun แล้วคุณวอลเตอร์ครับเป็นไซบอร์กกระโดดเข้าไปทุบวงในแล้วคุณดาโคนิกโอเวอร์ Ancient Starter อีกครั้งแล้วจิ้มไปจิ้มมาคุณวอลเตอร์ล่วงไปเองซะงั้นครับแล้วตอนนี้ของทางด้านคุณเทคนิคครับใช้ไซบอร์กยิงไปยิงมาแล้วจะล่วงไปเองหรือเปล่าแม่ภาพเหมือนกับจะหลอนๆนิดนึงแล้ว
เดี๋ยวเกรโดนลุมหนีเลยฮะ โอ้โหโดนไซบอกเนี่ยเจ๊งตรงไซบอกเนี่ยฮะ อ้าวว้าว
ขึ้นมา wind shock หนึ่งทีแต่ก็ไม่โดน เอาละครับตอนนี้ของทางด้านคุณคาโลวาเนบลี่ครับ
กล้องตัดไปเดอะเกรท
succubus ตัวนี้ได้ข่าวว่าป่วนใช่ไหมเราก็มาจับตายกันก่อนเลยดีกว่าครับแล้วฟัน
เดอะเกรทกำลังทำเขาตกอยู่กล้องตัดไปนะฮะ
air combo ไปอีกหนึ่งสองสามสี่ทีแต่ก็ยังไม่ร่วงครับแล้วไซบอกยิงโปรยมาครับเกือบร่วงไปครับแล้วก็จะร่วงหรือเปล่าแล้วก็ร่วงไปจนได้คุณคาโลวาเนบลี่ครับตามด้วยคุณดาคอนิกโอเวอร์ตามมาติดๆเลยครับแล้วตอนนี้คุณเทคนิคครับยืนอยู่วงนอกครับแล้วทางด้านทีมสีฟ้าถูกจับผลักร่วงไปอีกสองคนแล้วคุณด้านหลังครับโดนรังโก้ไฟเออร์ไปอีกหนึ่งทีแล้วคุณคาโลวาเนบลี่ร่วงตายไปอีกแล้วครับ
ย้อนกลับไปดูใน map เล็กเมื่อกี้นะฮะเดอะเกรททำตก ได้นะฮะ เดอะเกรทหลอยนะฮะ
แหมศพแรกเลยครับของการแข่งขันรอบนี้ รอบที่สองก็ยังคงเป็นคนเดิมครับร่วงตายไปก่อนครับแล้วเดวิลระเบิดไปอีกหนึ่งทีแล้วก็
ยิงว่าวไปนะฮะ
ร่วงไปจนได้ครับแล้วติดทรายอยู่กลางอากาศยิงตุ้มไปอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ร่วงไปอีกหนึ่งทีครับ
อ้าวโดนนี่หว่า โอ้เรียบร้อย
ตอนนี้คุณเทคนิคครับเลือดค่อนข้างเยอะที่สุดในทีมสีแดงแล้ว
ว่าวฮะเดอะเกรทว่าวฮะ
แหมใช้ skill อะไรก็ไปแล้วตอนนี้ร่วงไปอีกหนึ่งครั้ง จนได้ครับคุณดาคอนิกโอเวอร์ครับ ร่วงตายไปตอนนี้เหลือสามลุมหนึ่งครับกลายเป็นคุณเทคนิคครับแล้วโดนลุมสกรรมกินโตะตูมตามตูมตามมีวงบิสซาร์ดวีเมคานิกยังพยายามจะยิงแล้วนี่ครับจันโอลิวันสเต็ปแล้วท็อกซิกเบดไปอีกหนึ่งครั้งแล้วสปินช็อตยื้อจังหวะออกมาครับแล้วก็อ้าว
เดอะเกรทเดี๋ยวยิง ใช้ยิงเอาดีกว่าฮะตอนนี้
ร่วงไปเองซะงั้นครับไปตกหลุมของ
เริ่มแย่งกันล้านแล้วนะฮะนี่ไงเดอะเกรทยิงล่วง
เดสทรอยเออร์นะครับก็
<laughs> ล่วงหลุมไปเลย
คาดว่าเข้าไทยคงจะเป็นชื่อเอิร์ธเควกนะครับแล้วตอนนี้ครับ
ดูนาฬิกาฮะนาฬิกา
เป็นชัยชนะสองแต้มของทางด้านทีม แอล อาร์ ครับอย่างไวเลยครับ
นาฬิกาหน้าเดอะเกรทนะฮะอย่างเท่
บุกหนักบุกไวบุกเถื่อนจริงๆครับแล้วตอนนี้ดูครับคุณวอลเตอร์ครับ สองเกมครับพี่แกล่อไปสี่ศูนย์นะครับแบบเป็นคนยิงเก็บตกแล้วก็ทำ damage ได้เยอะมากจริงๆครับ
คุณวอลเทอร์คือสุดยอดเทพนะฮะ เดอะเกรทในตัวประกอบเลยขอบอก
เอาละครับทีมสีแดงทีมสีฟ้าทีมสีฟ้าเข้ามาทางล่างทีมสีแดงเข้ามาทางบนครับแล้วเดอะเกรทครับเข้าไปลุยวงในแล้วถูก succubus จับสะบัดหนึ่งสองทีแล้วก็ร่วงไปจนได้ครับแล้วทางด้านคุณคาโลเนบี้ครับถูกวีเมคานิกเกาะแกะอยู่ครับแต่คุณดาคอนิกโอเวอร์ครับถูก
เล่นหลอยขำๆเลยนะฮะ นี่เดอะเกรทหนึ่งไปลุมสามนะฮะเจ๊งนะฮะ เรียบร้อยเลยนะฮะตกก่อนเพื่อน ลางไม่ดีแล้วนะฮะ
ไซบอร์ครับยิงร่วงไปจนได้ครับแล้วตอนนี้ทางด้านคุณดาคอนิกโอเวอร์ยืนชาร์จไอซ์เมดอยู่ข้างนอกครับแล้วบลิซาร์ดลงมาแต่คุณวอลเตอร์ไปสกัดยิงระเบิดให้ร่วงไปจนได้ครับแล้วตอนนี้ทางด้านทีมสีฟ้ากับทีมสีแดงเป็นการต่อสู้
เอาละเอาละ
หนึ่งหนึ่ง และสอง
คุณ
สอง แล้วคุณดาคอนิกโอเวอร์ถูกยิงรัวๆอย่างนี้แต่ก็ไอออนไนท์จิ้มไปอีกหนึ่งทีครับแต่ก็ไม่ทำอะไรให้ร่วงต่อครับแล้ว
คุณโอไปหนึ่งหนึ่ง อ้าว โอ้โหพลาด skill เขายังไม่มานะฮะ
ตอนนี้ทางด้านคุณวอลเตอร์ครับกระโดดหาเพื่อนก่อนเลยครับแล้ว
อือหือโดนเลิฟเลิฟ
ถูกนี่ครับ จับชามอีกหนึ่งครั้งแล้วเตะอีกหนึ่งทีกระโดดจิ้มฟัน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 ร่วงไปอีกหนึ่งครั้งครับคุณวอลเตอร์ครับ
โอ้โหจบ อือหือเลือดลดเยอะมากนะฮะคุณโอมนะฮะ
แล้วครับตอนนี้ครับสีฟ้ามารวมกันอยู่ตรงกลาง map ครับส่วนทีมสีแดงกระเด็นกระดอนไปมาครับแล้วโดนนี่ครับไซบอกจากคุณวอลเตอร์ครับยิงรัวๆตกไปหนึ่งคนส่วนอีกคนหนึ่งยังไม่ตกครับแล้วตอนนี้ทางด้านทีมสีฟ้าเหมือนจะได้เปรียบเป่าวอลฮอนไปอีกหนึ่งครั้งแล้วไลออนพิษ
เดอะเกรทพุ่งว่าวมาเลยนะฮะ อุ้ยวอฮอน พัง
ระเบิด ปัดร่วงลงไปอีกหนึ่งทีครับแม่
ขณะนี้เดอะเกรทกำลังโดนรุมอยู่นะฮะ
แล้วตรงทางด้านหลังครับมีการใช้ spin shot และ inverse field ร่วงไปอย่างช้าๆครับคุณเดอะเกรทครับ
เดอะเกรทเจ๊งไปแล้วนะฮะ แงว ครับครับช้าๆเลยครับ
แล้วตรงนี้ครับ
น้ำหนักเบาเลยนะฮะ
คุณคาโลเนบี้ครับจับ succubus จับแซ่ฟาดร่วงไปอีกหนึ่งทีแต่ก็กลายเป็นคุณดาคอนิกโอเวอร์ร่วงไปด้วย หนึ่งคนครับแล้วตอนนี้ครับไซบอกโปรยรัวๆรัวๆรัวๆไม่ทันได้ลุกไม่ได้อะไรทั้งสิ้นครับตกไปครับ ตอนนี้สถานการณ์ของทางด้านทั้งสองทีมนี่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะสูสีครับแล้ว Savage Slam ไปอีกหนึ่งครั้งแต่ก็ไม่โดนคุณเดอะเกรทใช้ Cyclone Vacuum ก็ไม่โดนเช่นกันแล้วตอนนี้ทางด้านคุณคาโรเนบลี่ครับจะไปไล่คุณวอลเตอร์แต่คุณวอลเตอร์บอกไม่ต้องไล่ครับเราลงเองได้ไม่ต้องห่วง แล้วตอนนี้ครับทางด้านของทีมสีแดงครับเป็นเดวิลโปรยระเบิดมาคุณคาโรเนบี้ต้องการจะไปสกัดคุณวอลเตอร์แล้ว
เน่านะฮะ ยิงไม่โดนนะฮะ
ผัดกันยิงไปคนละหนึ่งครั้งครับแล้วคุณวอลเตอร์แหมหันผิดด้านเมื่อกี้ครับน่าเสียดายจริงๆแล้วตอนนี้ทางด้านของทีมสีแดงครับเลือดเหลือค่อนข้างตกต่ำอยู่ทางด้านนี้กันสองคนครับ
ทำไมยิงไม่โดนหนอ ทำไมวอเตอร์ยิงไม่โดน วอเตอร์ว่าวหรือเปล่า
แล้วก็กระโดดเตะไปครับเท้าไฟไม่โดนอะไรแล้วคุณวอลเตอร์กระโดดเตะกลางอากาศทำคุณคาโรวาเนบลี่ตกไปจนได้ครับ
ไปแล้ว เลือดลดเยอะว่ะ
คุณเทคนิคใช้ไซบอร์กครับยิงจากวงนอกเช่นกันครับแล้ว Sky Shatter ไปแต่ว่าติดท่า Beam Slasher อยู่ครับแล้วตอนนี้ทางด้านวีเมคานิกของคุณแฮปปี้เทวดาครับ
เดี๋ยวเกรซกำลังสาดเสื้อดาตยังนะฮะเมื่อกี้
ทำอีกทีมล่วงไปได้ตอนนี้เป็นการต่อสู้สามต่อสองแล้วครับแล้ว Rose Bomb ไปหนึ่งทีแล้วกระโดดฟันกลางอากาศหนึ่งครั้งเป่า War Horn ไปแต่ก็ไม่ทันเวลาครับคุณเทคนิคหนีรอดไปได้ก่อนครับแต่ว่าคุณแฮปปี้เทวดาถูกซักคิบัตจับฟาดแส้ล่วงลงไปได้ครับตามด้วยคุณวันคาโรวาเนบลี่ครับ เอาตอนนี้คุณเทคนิคครับเริ่มมาก็อยู่ตรงทางด้านทีมสีฟ้าเลยครับแล้วจะไปสมทบเพื่อนก่อนหรือเปล่าคุณวอลเตอร์ถูกจับแซคิวบัสฟาดแส้ล่วงลงไปครับแล้วนี่
เขาเลือก เลือกที่เกิดนะฮะ เดอะเกรซมัดเนียนนะฮะ
อยู่ดีๆถูกล้มครับถูกจับมัดขึงผืดแล้วติดทรายไปอีกหนึ่งครั้งครับแล้วคุณ
แล้วเดอะเกรซก็ไม่มี skill นะฮะแต่เพื่อนไม่ไปนะฮะเพื่อนไปช้า
วอลเตอร์ครับ ยิงอาร์ พี จีดักแต่ก็ไม่โดนครับแล้วก็โดนจนได้ครับแล้วก็อีกนิดเดียวครับ Fishing ไปไม่โดนครับ
อือหื อ
แล้วตอนนี้ของทางด้านทีมสีแดงครับล่วงไปอีกหนึ่งทีจากคุณเทคนิคครับแล้วตอนนี้ทางด้านทีมสีแดงจะทำอย่างไรต่อ Rose Bomb ไปอีกหนึ่งครั้งนอตฟราตูในช่วง Death Time และติดมัดทันทีครับแล้วต้อนนี้ทางด้านคุณเทคนิคครับ
โอ ยเป็นไงล่ะ อ้าวเดอะเกรทเน่านะฮะ
ใช้ ท่าอาฆาตครับเสื้อของนายเทลครับปาดไปปาดมาจนได้ครับแล้วทำทีมสีฟ้าล่วงไปอีกหนึ่งคนตอนนี้เป็นการต่อสู้กันหนึ่งไอ้สองต่อสองครับ
เอา นกชนอีกนะฮะ
ระหว่างคนของครบและชีเปลือยครับแล้วตอนนี้คุณคาโลวาเนบลี่ก็ยัง
กำ ไม้กระเด็นเลยนะฮะ
คงเหลือรอดอยู่ครับแล้วตอนนี้จะทำอย่างไรต่อไปครับเดอะเกตครับเป็นคนแก้ผ้าชีเปลือยครับวิ่งไปมาครับ แล้วตอนนี้ไปเทโอไปอีกหนึ่งครั้งแต่ก็ยังไม่โดนแล้วตอนนี้พุ่งเข้ามา
หลบนะฮะ
Lightning Step ครับโดนคุณวอเตอร์ไปหนึ่งฮิตครับสองฮิตนะครับขออภัยครับ
อันนี้อันนี้อันตรายเลยนะฮะ หลังไซบอกนะฮะ
แล้วตอนนี้ทางคุณวอเตอร์ครับเก็บของเสร็จก็มายิงต่อเลยครับ แล้วใครจะยิงโดนก่อนกันแล้วสองต่อสองอย่างนี้ครับลุ้นจริงๆครับ
โอ้ยผมก็วิ่งหลบระเบิดนะฮะ เดี๋ยวเกรซวิ่งหลบระเบิดเนียนเลยนะฮะ
เอาละครับคุณเดอะเกตไม่มีวุ้นนะครับแต่ว่าคุณคาโรวาเนบี้เนี่ยมี staff ของไฟเออร์เมดอยู่นะครับ
เน่าแน่ๆนะฮะ
มาดูทางด้านนี้กันดีกว่าครับคุณคาโรวาเนบลี่ครับจะทำอย่างไรดีครับแล้วตอนนี้ครับ ยังคงดูเชิงกันอยู่ครับจะเป็น แต้มชัยชนะ clean win หรือเปล่าหรือว่าทางด้านของทีมแคปเจอร์ครับจะได้แต้มตีเสมอตีตื้นขึ้นมาไม่ใช่ตีเสมอแล้วไม่ใช่โอไปหนึ่งครั้งแต่ก็ไม่โดนครับอ่าแล้วตอนนี้ทางด้านนี้ครับใช้
อือหือไม่พลาดนะฮะ
นอสฟลาตูไปแล้วก็ไม่โดนเช่นกันครับแล้วเป็นแวมไพร์ค้างคาวบินหนีไปก่อนเลยครับแล้วตอนนี้ครับทางด้านของคุณคาโรวาเนบี้ก็ยิงลูกไฟไปเรื่อยเลยครับคุณเดอะเกตก็ยังคงวิ่งไปวิ่งมาแล้ว Eagle Flying ไปไปอีกหนึ่งทีแต่ก็ถูกจับมัดไปจนได้ครับแม่เป็นจังหวะที่ใช้ skill แล้วแบบ
อือหือ โอ้จบจบจบโดนมังนะฮะ เอฟดีมังนะฮะพังเลยนะฮะ เก็บสองเลยนะฮะ
เสียการควบคุมไปนิดนึงนะครับเป็นแต้มตีตื้นขึ้นมาหนึ่งแต้มของทางด้านทีมแคปเจอร์ครับ เอาละครับ เริ่มมาทางด้านทีมสีฟ้าทีม แอล อาร์บุกไปก่อนเลยครับ
เฮ้ยเอาจริงแล้วนะ
นี่เรามีของโชว์ด้วย
เดอะเกรทไม่ช่วยเพื่อนแล้วนะฮะ
และตอนนี้ครับคุณวอลเตอร์ครับล่วงเหวไปหนึ่งทีอย่างน่าเสียดายจริงๆ
เพราะว่าเอาจริงแล้วนะอ่ะ คุณโอมค่อยๆลอยไปช้าๆนะฮะ
แล้วตอนนี้ครับคุณวีเมคานิกครับจับทำ air combo หนึ่ง สอง สามทีจับคุณคาโลวาเนบลี่ล่วงลงไปจนได้ครับ แล้วตอนนี้ทางด้านคุณวอลเตอร์เกิดมาแล้วเช่นกันแล้ว คุณเทคนิคครับเป็นไซบอร์กยิงโปรยจากมุมนอกครับ
โอ้โดนไซบอกยิงมาจากไกลๆนะฮะ
แล้วตอนนี้จะทำอย่างไรต่อ แล้วทางด้านหลังมีการระเบิดตุ้มตามตุ้มตามคุณวอลเตอร์ยิงทำอีกทีมล่วงไปจนได้ครับ แล้วตอนนี้ทางด้านทีมสีแดงล่วงไปสองคนเลยครับ คุณเทคนิคยังคงเลือดเต็มอยู่นะครับ แล้วตอนนี้คุณวอลเตอร์ครับยิงรัวๆอยู่ครับ แล้วยิง อาร์ พี จี ไปแต่ก็ยังไม่โดนครับ แล้วตอนนี้วีเมคานิกครับถูกยิงสกัดกลางอากาศแล้ว
เอาแล้วครับโอ้
อาร์ พี จีหนึ่งทีสองทีแล้วจะจับฟาดแส้แต่ก็ไม่โดนครับไม่ทันเวลาจริงๆแล้วถูกจับทุบลงมากลางพื้นครับ
ยคุณทู โอ้โหทูรอดไหม อืมทูมีของหนีนะฮะ
เอาละครับ แล้วตอนนี้คุณคาโรเนบิจับคุณแฮปปี้เทวดาฟาดไปแต่ก็ยังไม่ล่วงครับ
อู้เสียว
แล้วไปสมทบกับเพื่อนก่อนเลยครับ คุณคาโรเนบิพยายามจะหาจังหวะฟาดแส้แต่ว่าถูกยิงสกัดไว้ได้ด้วยปืน Gatling gun อยู่ครับ แล้วตอนนี้กระโดดเตะแล้ว Savage Slam ล่วงลงไปเลยครับ
โอ้ย
แล้วตอนนี้ของทางด้านทีม Capture ครับ เป็นไซบอร์กยิงอยู่ข้างหลังครับ แต่ว่าคุณวอลเตอร์บอกเราไม่ให้ไซบอร์กยิงครับ เราจะยิงคนเดียวไปสกัดไว้ก่อนครับ แล้วนี่ครับ
เดอะเกรทโดนอีกแล้วนะฮะโดนไซบอกตลอดนะฮะ
หามุมยิงเช่นกันครับแล้วคุณวอลเตอร์ยิงไปโดนคุณคาโรวาเนบี้แต่กดกันไม่ได้อยู่ครับกองแกงกองแกง แล้ว Sand Wave ไปโดนคุณคาโรวาเนบี้แต่ก็ถูกไซบอร์กยิงสกัดหรือเปล่า
มันแน่นอนอยู่แล้วอย่างนี้
แต่ก็ใช้ skill ไปครับแล้วคุณเดอะเกตทุบลอยไปเลยครับ
ไป ยาวไปนะฮะกลับบ้านไปนะฮะ
แล้วตอนนี้คุณเทคนิคครับ ไม่ถูกทุบลอยแต่คุณคาโรวาเนบี้ใกล้จะจะล่อแร่ครับ ทางด้านหลังครับมีคุณคา ดากอนิกโอเวอร์ครับเสียชีวิตไปก่อนแล้วครับในการต่อสู้เมื่อกี้ครับ เสียชีวิตไปในมุมอับครับเมื่อกี้กล้องไม่ได้จับขอไปด้วยครับแล้วยิงอาร์
โอ้ยเลิฟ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 
พี จี อีกหนึ่งครั้งแต่ก็ยังไม่โดนครับ แล้วตอนนี้ทางด้านนี้ครับใช้ Fishing Hook ไปหนึ่งทีแล้วคุณคาโลวาเนบี้ถูกเตะ
อือหือเบ็ดก็ตกไม่โดน
kick off bye จ้าลาก่อนไปแล้วครับหนึ่งคนครับเหลือแค่คุณเทคนิคแล้วครับสามต่อหนึ่งครับ
อ่าสามหนึ่งแล้ว เดอะเกรทไม่ค่อยได้โชว์นะฮะวันนี้มา
เอาละครับสามต่อหนึ่งครับถือมีดปีเตอร์แพนหมวกบันนี่กับเสื้อปีเตอร์แพนเช่นกันครับแล้ววีเมคานิกครับจับมาเสยหนึ่งทีแล้วก็วางระเบิด
กะมาเป็น support หลอยๆเอานะฮะ
hook แล้วคราวนี้ก็นี่ครับจับลูซิเฟอร์ทุบพื้นอีกหนึ่งครั้งแล้วลุมสกรรม
ผัวเขาให้ทุบเข้าไป
skill ทุกอย่างครับแช่แข็งจับ hook อะไรทุกอย่างที่จะทำได้ครับ
อืองั้นไม่โดนดูเดอะเกรทเดอะเกรทงัดใหญ่เลยนะฮะ ไม่โดนนะฮะ
คุณเทคนิคล่วงเหวไปอีกหนึ่งทีครับ เอาละครับคุณเทคนิคจะทำอย่างไรดีครับเนื่องจากว่าสามต่อหนึ่งอย่างนี้แล้วถ้าเกิดแพ้อีกหนึ่งครั้งนี้ก็
ปีเตอร์แพนเหนื่อยนะฮะงานนี้ สามหนึ่งรุมโซมนะฮะ
เสร็จเรียบร้อยโรงเรียนโจรเลยนะครับแล้วแม่เรียกเขาก็ได้มากินไปหนึ่งคนคุณเดอะเกตถูกกินไปแล้วครับ
เดอะเกรทนะฮะ หิวแล้วนะฮะ
จระเข้บอกอิ่มชังตังอยู่ครบแต่ว่า
กำ
หลุดออกมาครับแต่ก็ยังไม่ล่วงอะไรไปครับแล้วตอนนี้บันนี่กระโดดเตะไปกระโดดไปมาแต่ก็ถูกยิงสอยกลางอากาศล่วงเลยครับ
เดอะเกรทไปไล่เองนะฮะโอ้ย
แม่กระต่ายบินกระต่ายกระโดดครับโดนยิงล่วงกลางอากาศแล้วตอนนี้มีเรียกวงลมอะไรมาสักอย่างหนึ่งครับพยายามจะหาช่องกระโดดหนีแล้วคุณเทคนิคนี่ก็พิ้วเหลือเกินครับแม่กระโดดหลายทีจริงๆ ยังคงกระโดดเล่นอยู่นะครับ
ถ้าเป็นปีเตอร์แพนก็ใส่หมวกบันนี่ก็กระโดดเรื่อยๆกลางอากาศนะฮะเรื่อยๆเลย
แล้วตอนนี้ก็บินไปบินมาลอด ถลาลมครับ
เดอะเกรทกำลังยิงทีหกศูนย์นะฮะพัวได้โอกาสแล้วนะฮะ
เอาละครับแล้วก็ล่วงมาจากที่สูงครับ กระแทกพื้นดังอักแล้วก็
อ้าวว้าว
ถูกจับผลักตกลงไปหรือเปล่า
โอเค
แล้วยิงอีกหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งถูกจับมัดจนได้ครับ
อ้าวไม่ได้ลาดนะฮะแม่
เป็นชัยชนะของทางด้านทีม
โอมได้ลาดไปนะฮะ
Last Resort ครับ
ลาดที่สองไม่ได้คิดเลยเลยนะจ้องจะลาดอย่างเดียวนะเมื่อกี้ <laughs> โอเคผ่านเข้ารอบไปนะไม่ใช่ผ่านเข้ารอบเดี๋ยวได้แต้มไปแต้มหนึ่งนะฮะสำหรับไทเบรกเดี๋ยวพรุ่งนี้แข่งกันอีกรอบนะครับ
โอเคครับ ก็เป็นชัยชนะของทางทางทางด้านทีม
วันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
Last Resort ไปครับแล้วก็ แมตช์ต่อไปจะเป็นการแข่งขันของ ไทเบรกกลุ่ม
กำ
D เช่นกันนะครับ จะเป็นการแข่งขันระหว่างทีม Capture และก็ทีม